ยินดีต้อนรับสู่รายการ BK Gaming YT นะครับผม
กระจูด โลกใบนี้
วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Yes ครับนะครับผม ก็วันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟเล่นๆเฉยๆนะครับผม มาเดินเล่นเฉยๆนะครับ เซิร์ฟก็ยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะทิ้ง IP ไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทางนี้คืออะไรครับ Info ครับ ไหนครับ Info คืออะไรไม่เห็นมีอะไรเลยครับ เซิร์ฟนี้เพิ่งสร้างมาครับ อันนี้ shop
สู้กับติดตามแม่
shop ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไม่กล้า
ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เซิร์ฟเนี้ย ก็มีแอดอยู่สองคน @op นะครับ @op เฉยๆนะไม่ใช่แอดนะครับ
แม่และพี่ชายเธออยู่ที่นั่น
โอเคครับ เดี๋ยว ถามชื่อ
ทำไมพี่ไม่บอก
แอดคนนี้ชื่ออะไรวะ
เพราะเธอยังอยากปิดบัง
อันนี้ชื่อ นิ่งๆนะครับ อันนี้ชื่ออะไร
บ้านเมืองเงียบ
เดี๋ยว
ฉันไม่ได้บอกใครหรอกค่ะ ถ้าฉันบอกความจริงไปแม่ฉันต้องช็อกต้องเป็นลมแน่ๆเลยค่ะ
โอเคแล้วถามชื่อ
เป็นไปได้ยังไง
ผิดหวังใช่ไหมคะ
ไม่ว่าผิดหวังสิ
ชื่ออะไรครับ
ไม่ได้คาดคิดเลย
ที่ผ่านมาฉันพยายามหาโอกาสบอกพี่หลายครั้ง แต่ฉันก็ไม่กล้าค่ะ
แอดยิงเหรอ ไม่พูดด้วย
แม่ของฉันเป็นแม่สามีที่ใจร้ายมาก แล้วรุ่นพี่ก็ยังคอยช่วยเหลือและสนิทสนมกับ
พยักหน้าพยักหน้า
ไม่ใช่ว่าทำให้เธอลำบากใจมาตลอด
ค่ะ
ยอมให้เขาพูดมาได้อีก
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉันเลยโอเคถึงพี่เขาไม่ดีกับฉันก็ตาม
ไม่มีใครสนใจ
ความที่เธอทำ
เล่นตามลำพัง
แรงพอๆกับที่เธอแรงกับแม่นั่นแหละค่ะฉันเข้าใจดี
มีวาร์ปเหรอวะ
ฉันบอกพี่เปิด
ทำไมคนมีอีเวนต์
ตอนนี้ฉันโล่งใจขึ้นเยอะไม่ต้องคอยบอกอะไรเหมือนเดิม
ข้างหลังมีต้นไม้ เดี๋ยวนะไปดิ
แม่ฉันเคยให้ยารุ่นพี่มาก่อน
ทำไมมันได้
มันเป็นความจำที่ไม่ดีในชีวิต
โอ้นี่ไงตัดไม้จะตัด ตัดไม้ไม่ได้วะ ไม่ได้แต่ทำไมขุดหญ้าได้วะ เฮ้ย ตัดดิ อ้าวมีไม้เฉย โดด ผมไม่เอาแล้วเก็บไว้ เล่นกัน โอ้โหเซิร์ฟ ผมรู้มีแค่ spawn อ่ะโอ้โหหุ่น ดูหุ่นยนต์เอ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์ อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
เชิญ
รู้ยังสวยครับ จะจ้าง200ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ต้องมาดูเละเทะ
ผมไม่มีเซิร์ฟผมมี
อยากเป็นบ้าก็ไม่เธอเหรอ ดื่มเข้าไปแล้วมันดีขึ้นไหมล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น โอ้เรื่องนี้ ยอมได้เหรอ
บ้านจ็อบ อันนี้คืออะไร ไม่มีอะไร
แต่งงานกับ
ถ้ามีก็ไม่อยากดู
เลยเหรอ
มันเขียนไปเนี่ย
ไม่ใช่แต่ยังไงล่ะฉันอยู่กับเธอมานานทำไมเธอต้องลืมฉันรู้ดีที่สุด
ทำไมมัน โซม อยู่มากี่วิละ
ขอแก้วเปล่าที่โต๊ะนี้หน่อยสิได้ค่ะ
ทำไมบ้านหลังนี้ปิด
ซื้อมาให้ฉัน
นะขอเข้าหน่อยนะ เจ้าของ โอ้ว้าวขอเข้าหน้าจอ โอ้ กินอะไรวะเนี่ย ไม่ได้กิน พูด ให้ใครวะ อ๋อแอดนี่บ้านใคร แอดนี่บ้านไหน ของไม่มีของ ไม่มี
แม่ยายคนนี้ เกลียดมากเลยใช่ไหม
เดินดูแป๊บ
เพราะว่าฉันชอบไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเธอไงล่ะ
พยายามลงไปดูด้านนั้นดิตรงนั้นน่ะคืออะไร
อยู่ แค้นใจมากเลยใช่ไหม
จะกลับ
ไม่ใช่ครับคุณแม่ ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะครับคุณแม่ ในความคิดของฉันคือว่าฉันไม่อยากแยกจากเธอถอยมีน30 ปีที่เธออยู่กับเธอมาเหมือนกับลูกชาย
อะไรวะ มันคือรูปอะไรครับ
เรื่องนี้ทำให้ฉันต้องแยก
ช่วยบอกผมที
จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกันล่ะ ที่ฉันต้องโวยวายแล้วก็กวนอยู่อย่างนี้เพื่อไม่ให้เธอก้าวเท้าออกไป
งั้นลาด้วยภาพนี้เลย
จากบ้านเราง่ายๆแล้วก็ไม่จากฉันไปไหน
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
และฉันก็มองเห็นเธอจากไปไม่ได้
อย่าลืมกด Sub ตะไคร้ กดติดตามนะครับ และไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยครับ บ๊ายบาย